โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RTP Channel นะครับวันนี้ผมจะมา พาทุกคนมาดู ของแต่งใหม่นะเป็นร้านของ GT bike desing นะครับเป็นร้านเดียวที่ทำท้ายนะนี่ ท้ายกับปกล่างของเรานะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของข้างในดีกว่า ก็เป็นของ เรียกว่าอะไรอะครอบกุญแจนะที่พักอย่างมาเป็นของคาร์บอนนะ มาส่งตอนเช้านะตอนนี้ก็บ่ายละ มา โหเบานะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองแกะออกมาเรื่อยๆนะ นี่ครับหลังจากที่แกะมาแล้วก็จะเห็นได้ว่า 3N แบบ 3M นะที่แบบว่า อ่อนแอมากเลยดิ แปะอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะฮะ ดูว่าอะไรวะเนี่ย คือแปะอะไรมาก็ไม่รู้นะ แต่ข้างหน้าก็โอ้โหเป็นคาร์บอนมันสวยอยู่นะ สวยใช้ได้เลยอ่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะตา Honda นะ ตาสีดำนะครับ มีสีดำกับสีแดงนะ เดี๋ยวเราลองไปติดกับที่รถเลยแล้วกัน โอเคนะครับหลังจากที่ถอดไอตัวนี้ออกมานะ อันนี้ ถอดไม่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เสียดายอยู่นะไม่อยากถอดเท่าไหร่ ไม่น่าสั่งด้วยซ้ำเนี่ย ก็คือเราต้องถอดกันสะบัดก่อนนะถึงจะอันนี้นะส่วนเนี้ยผมเอามาครอบอยู่แล้ว อันนี้ลองให้มันตรงล็อกก่อนเนาะ ตรงล็อกเรียบร้อย เป็นประมาณนี้ ถามว่าถ้ามันเข้าล็อกมันสวยไหมมันสวยมากนะแต่ว่ามันไม่เข้าล็อกเพราะว่าอะไรเห็นปะ งานแบบไม่ดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าเป็น งานที่ผมรู้มันไม่ค่อยดียังก็สั่งมานะในเรื่องของท้ายแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย พูดออกมาเลย เรื่องอกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ตรงล็อกไม่ตรงอะไรเลยนะ แต่ผมก็ยังสั่งมาอีกเนาะแต่แบบ เราก็มั่นใจเขาเนอะแต่เขาก็ไม่เคยทำให้ดีทำดีเลยนะ สั่งกลับอะไรก็ไม่ได้เรียบร้อยนะ ไม่มีรถรองนี่ไงรถรองอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนเป้าไม่รู้ต้องปล่อยโล่งอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะทำไงเนี่ยเขาให้ทำยังไงก็ยังงงอยู่นะ กับตัวล็อกกับตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองหาทางใส่เข้ากับตัวล็อกนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลองหาวิธีเขาไม่ได้ให้ทีล็อกมาเลยอ่ะ ให้ติด เอากาว 3M มาติดอะไรอย่างงี้อีกมันดูแบบว่า เละๆหน่อยเนี่ยรถ เริ่มเละละ เซ็งว่ะ เดี๋ยวผมลองทำได้เลยนะจะได้เป็นยังไงก็ มาดูกัน ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูเนี่ยสองอันนี้ครับผมรวมตังค์นะประมาณ 8,000 นะเป็นงานออกงานพี่หน่อยอ่ะจบเลย สวยด้วย โอเคเดี๋ยวเราลองนะ เสียดายเลยอ่ะเสียดายตังค์นะ เสียดายตังค์ก็แบบไอ้นี่นะต้องมาเสียดายของคือสั่งมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลอง ทำหาทางวิธีเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ติดเรียบร้อยแล้วติดล้อเรียบร้อยนะแต่ว่ายังไม่ติด 3M นะเดี๋ยวลองมาดูคร่าวๆกัน หนึ่งเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ห่างกันเป็นเซนเลยนะ ฝั่งนี้ก็ห่างนิดเดียวนะห่างไม่เยอะถือว่าห่างอยู่ดีแหละ ส่วนข้างๆก็ คือกากง่ายๆเลยรถผมแม่งกากเลยตอนเนี้ย โหเสียดายว่ะ ก็ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ห่าง แล้วห่างเป็นเส้นอะ คือเสียดายเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่า ก็ไม่เห็นอีกอาจจะเป็นเพราะว่านี้ด้วยนะมันเขาเรียกว่ามันบังนะ ให้มันเป็นอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ตัวก็จะแกะเดี๋ยวลอก3M บอกนะแล้วก็ลองแปะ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 ตามไป แม่งวางอย่างเงี้ยก็หลวยถ้วยดิ มันเห็นแดงๆนะแม่งน่าเกลียด ต้องแกะออก เดี๋ยวเป็นไงค่อยว่ากันนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่มันเสร็จสมบูรณ์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกอย่างเลยนะที่เจอ โอเคไปดูกัน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ได้ลอก 3M แค่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ถึงตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้ไม่ได้ลอกออกนะเพราะว่ามันให้มา2ที่เนาะ ส่วน อันนี้ผมลอกแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะ แค่ตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้ไม่ลอกนะ ว่าขายต่ออะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจผมขายนะ อาจจะขายประมาณ 3,500 นะ ปล่อย 3,500 ถ้าใครอยากได้นะผมให้เลย 3,500 ซื้อมา 4,000 นะ แล้วก็อะไรอีกเนาะ ประมาณนี้แหละมั้ง คะแนนผมให้6เลยจริงๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงล็อกเท่าไหร่แล้วก็เห็นปะ โผล่ออกมาตรงนี้ โอ้ยเซ็งอ่ะดูตรงนี้ตรงนี้ยิ่งหนักเข้าไปเลยตรงเนี้ยกูหนัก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 มากอ่ะ ตรงนี้ยังดีนะยังติดนะยังพอแบบมองได้นะอันนี้แบบหนักเลยอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ มันมีดีแค่คาร์บอนนะ กับตารถ Honda นะ ประมาณนี้ประมาณนี้เต็มรถ เดี๋ยวดันรถออกมาก่อนดีกว่าโอเคอันนี้ดันรถออกมาเรียบร้อยนะประมาณนี้เลย ถ้ามองไกลๆก็สวยนะ มา ใครมาขับรถเลยวะ ประมาณนี้แค่นี้ฮะก็ใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะ ใครที่จะสั่งก็มาสั่งกับผมดีกว่านะเพราะว่าเห็นปะ ไม่ตรงกัน ก็ใครที่จะสั่งผมมาสั่งใครอยากได้มาสั่งที่ผมนะ ผมขายนี้ต่อให้เลย ส่วน 3M ผมก็ไม่ลอกด้วยลอกนิดเดียวเดี๋ยวผมแปะคืนให้ด้วย มี 3M ที่เหลืออยู่ แค่นี้นะครับก็ไปแล้วบ๊ายบาย